สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายใส ชาแนลนะคะเด้อ <laughs> มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารเนาะคะเนาะ อังคารที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ทักทายกัน มาทักมาทายมาพูดคุยกัน โดนโดนแล้วบ่ได้พูดคุยกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่ค่อยพูดคุยกัน ยายใสก็มาสวัสดี ช่วงนี้ก็หน้าหนาวนะคะ แต่ว่าฝนก็ยังมีอยู่ ฝนก็ยังบ่ทันหายไปปานใดเนาะค่ะเนาะ บางคนก็เป็นอากาศแบบนี้ บางคนก็บ่สบายเนาะค่ะเนาะ เป็นหวัดเป็นไอค่ะ ยายใสก็บ่ได้เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคนอื่นก็เป็นหวัดเป็นไอหลาย เพราะว่ามันมีฝน อากาศแบบนี้มีฝนเนาะค่ะเนาะ ก็เลยระมัดระวังกันเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนนะคะ บ่สำบาย ผู้ใดบ่สำบายดีก็ บ่สำบายก็ระมัดระวังร่างกาย ดูแลเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้ย ดูแลเอาของไผของมันเนาะค่ะเนาะ ร่างกายของคนเฮาก็ได้ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะเด้อ ที่มาให้กำลังใจยายใสด้วยดีเสมอมา ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ยายใสก็บ่มีอิหยังไปตอบแทนอันใดปานใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายใสก็ <laughs> จั่งซี้ล่ะค่ะ ได้แต่เข้าไปเยี่ยมหลังบ้านเพื่อนๆ เข้าไปเยี่ยมหลังบ้านเพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ เยี่ยมหลังบ้านแล้วก็ไปให้กำลังใจค่ะ ก็ถ้าส่ำนี้ก็พอ ก็นั่นล่ะ สำหรับยายใสเนาะ ยายใสก็บ่มีอิหยัง <laughs> บ่ได้มีอิหยังไปฝากไปต้อนไปอะไรหยังทั้งสิ้นเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ส่ำนี้ ก็แค่ไปให้กำลังใจหลังบ้านให้เท่านั้นเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ก็ได้ ผู้ใดเพิ่นเคยมีน้ำจิตน้ำใจ อันนั้นอันนี้มายายใส ยายใสก็กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณมากมายนะคะเด้อ ค่ะ สิขออนุญาตจบคลิปเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เตรียมตัวไปเฮ็ดงานก่อน ขอบคุณแค่นี้ ขอบพระคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ